สวัสดีครับทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราพามาดูป้ายนี้กันครับเป็นป้ายรับสมัครงานนะครับใครเห็นแล้วเนี่ยครับโอ้โหนี่ครับ เห็นแล้วต้องตั้งคำถามเลยครับว่าจริงหรือเปล่าหรือว่าแค่ล้อเล่นขำๆหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยครับเป็นป้ายรับสมัครงานของร้านโกบัง เทเลอร์บูติกนะครับเป็นร้านตัดเสื้อกางเกงตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับแถวแถวมัสยิดควนลังนั่นแหละครับนี่ครับ โกบังหรือว่าคุณพี่สมบัติมูเกมนะครับเจ้าของร้านนะครับแกยืนยันว่าป้ายนี้ครับเป็นป้ายรับสมัครงานจริงๆครับไม่ได้ทำขึ้นล้อเล่นหรือว่าเอาแม่ไม้มามาหยอกมาล้อหรือจะดูถูกดูแคลนอันนี้ไม่ใช่นะครับแกบอกว่าแก รับสมัครแม่ไม้จริงๆครับใครมาสมัครเนี่ยแกก็รับเข้าทำงานนะครับนี่คุณสมบัติก็ยังเป็นเขตห้ามทารุณกรรมสามีด้วยครับ แม่มาเต็มเลยครับนี่คุณสมบัติก็รูปต้องสวยรายได้ดีครับกลางคืนมีโอทีด้วยครับนี่โกบังครับป้ายนี้เห็นแล้วต้องถามเห็นแล้วต้องบอกว่าจริงหรือเปล่า โกบังบอกว่า จริงๆครับผมรับสมัครจริงๆครับผมไม่ได้ล้อเล่นผมไม่ได้บ้าผมไม่ได้เอาขำครับผมรับสมัครแม่ไม้จริงๆครับผมมีเหตุผล ของผมครับเดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังนะครับนี่เราลงพื้นที่ไปติดตามมา ให้ได้ดูกันแล้วนะครับว่าป้ายที่เห็นเห็นเนี่ยครับจริงหรือเปล่า นี่ครับโกบังพามาให้ดูเลยครับที่ร้านของแกครับมี การตัดเย็บเสื้อผ้าทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงจริงๆเลยครับนี่ครับมีจักรเย็บผ้ามีกองเสื้อผ้าอะไรต่างๆเนี่ยครับอยู่ในร้านของแกครับ แกให้เหตุผลนะครับว่าที่ต้องรับสมัครแม่ไม้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยครับสาวๆหรือว่าคน ผู้หญิงที่มีครอบครัวนะครับมักจะอยู่ไม่ทนครับบางคนก็บางวันทะเลาะกับสามีมั่งก็ไม่มาทำงานครับอะไรแบบนี้แหละครับแกบอกว่างั้นเอางี้ดีกว่าครับไม่เอาแล้วครับไอ้ประเภทที่มีสามีไอ้ประเภทที่ ลูกสาวเขาวัยรุ่นวัยรุ่นอะไรเงี้ยครับผมไม่ทนครับผมขอแบบแม่ไม้ดีกว่าครับจะได้จบจบปัญหากันไปครับทำงานอย่างสบายใจไม่ต้องมีผัวมีสามีมากวนใจครับต้องหยุดงานอะไรพวกนี้ครับเดี๋ยวไปฟังโกบังบอกครับ
ต้องการ ช่างเอามาช่วยงานการตัดเย็บเสื้อผ้า
ทำไมเราต้องระบุว่าเป็นแม่ม่ายครับ
ก็ ส่วนมากมัน ลูกน้องมันเป็น พวกเด็กสาวๆหรือว่าเป็น มีเป็น ครอบครัวมาทำมันทำอยู่ไม่นานนะ ก็มีปัญหาเรื่องครอบครัวก็เลยตัดสินใจว่า รับแม่ไม้ไปเลยไม่มีปัญหา ยุ่งยากอะไร เป็นงาน นอกไอ้ ไอ้ไอ้เรียกว่าโอทีก็มันทำได้ ถ้าเป็นครอบครัวมันมีปัญหาเรื่องครอบครัวก็ อาจจะทำอยู่ไม่นานเลยตัดสินใจว่ารับแม่ไม้
มีตั้งแต่ขึ้นป้ายมาเนี่ยมีแม่หม้ายมาสมัครมั่งหรือยังครับ
ก็มาสมัครอยู่ก็บางคนก็เขาก็เป็นคำตลกนะ มาก็ก็บางคนก็ ไม่กล้าทำอะไรพวกนี้ เงินทำทำนั่นก็ เห็นว่ามันมัน เป็นอะไร เป็นคำพูดที่ว่าการพูดเล่นนะ
ครับ จริงๆแล้วก็คือเรารับสมัครแม่หม้ายจริงๆ
อยากรับสมัครจริงจริงต้องการคนงานจริงและทำ ทำนอกเวลาโอทีอะไรช่วยช่วยงานนี้หมดทุกด้านนะนะ
ไม่ใช่ว่าเขียนตะลึ่งตึงตังอะไรอะไร
ไม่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 ความความจริงมันต้องต้องการช่างจริงๆนะแต่เขาอ่านป้ายเป็นตลกเลย
ครับ ที่ผ่านมามีแม่หม้ายทำงานอยู่ที่นี่กี่คนครับ
เลย อ่ะ
มี
ส่วนมากมา มาสมัครวันนั้นมาคนหนึ่งก็ มาทำได้ สองวันได้มันก็ ไม่มันเป็นตลกนะมันก็มันก็
อ๋อครับ
เห็นเรามีครอบครัวอะไรพวกนี้บางคนก็แม่ไม้ก็ก็เจก็เจว่า เป็น งานสนุกสนุกนะนะ
ครับ
เลยก็ก็อยู่ไม่ได้
โอเค
นี่ครับของจริงเลยครับไม่ใช่ล้อเล่นนะครับโกบังแกบอกให้ฟังแล้วนะครับว่าสาเหตุที่ต้องรับสมัครแม่หม้ายมาทำงานเนี่ยครับเพราะอะไรครับ ใครที่ดูแล้วเห็นแล้วนะครับมีคุณสมบัติครบถ้วนนะครับไปเลยครับโกบังรออยู่นะครับเดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะครับนี่ไม่ใช่ทะลึ่งจริงๆนะครับโกบังแกก็มีลูกมีเมียอะไรอยู่แล้วครับไม่เกี่ยวว่าจะเจ้าชู้โน่นนี่นั่นที่เอาแม่หม้ายมาทำงานแล้วหวังอะไรไม่ใช่ครับต้องการแม่หม้ายมาทำงานจริงๆครับไปเลยครับใครที่คุณสมบัติพร้อม
แม่หม้ายจริงๆเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่ได้ล้อเล่น
ไม่ได้ล้อเล่น
ทำจริงๆใครมาสมัครแม่หม้ายมาสมัครเนี่ยรับทำงานเลย
ครับรับจริงเลยครับ ครับครับ